สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับต้มญัวกุ้งTV มีเรื่องราวดีๆมาฝาก วันนี้ก็มีข่าวด่วนเกี่ยวกับการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรงวดที่ 7 พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ยังไม่ได้รับโอนเงินนะครับ ให้รีบเช็คกับทางธกส.ด่วนเลย หลังจากมีการประกาศเกณฑ์ราคากลางแล้วนะครับวันนี้ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังท่านใดชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญๆจากทางช่องเรา ต่อมาเรามาดูการติดตามการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายรัฐบาล วันที่ 22 ธันวาคม 2563 กรณีโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือเงินประกันรายได้เกษตรกร ซึ่งทางเกษตรกรบางรายยังไม่ได้รับเงินดังกล่าวเลยนะครับ ล่าสุดคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้มีมติประกาศเรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างตามราคาโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 รอบที่ 1 เป็นงวดที่ 7 แล้วนะครับ มติที่ประชุมครั้งที่ 30/2563 เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2563 รอบที่ 1 งวดที่ 7 นะครับ ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวคือวันที่ 14 ถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2563 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้นะครับ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 12,425.46 บาท 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 11,982.48 บาท 3. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 9,429.59 บาท 4. ข้าวเปลือกหอมปทุมตันละ 1465.25 บาท และ 5. ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 11,400.10 บาทนะครับสำหรับการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนต่างที่ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 7 วันที่ 21 ธันวาคม 2563 ดังนี้นะครับ ราคาชดเชยนะครับ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 2,574.54 บาท 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 2,017.52 บาท 3. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 570.41 บาท 4. ข้าวเปลือกหอมปทุมตันละ 534.75 บาท และ 5. ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 599.90 บาทนะครับ และถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรหรือท่านผู้ชมท่านใดชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญๆจากทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ